สวัสดีครับกลับมาพบกับอาจารย์เคนโดเช่นเคยนะครับกับรายการทีเด็ดบอลวันนี้บอลสเต็ป3หลังโกล์รายวันในวันอังคารที่12ตุลาคม2564ก่อนที่จะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้ก็เช่นเคยครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe และก็กดแชร์ไว้เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆจากอาจารย์เคนโดในทุกๆวันเลยนะครับ เพื่อนๆครับก่อนอื่นเลยนะครับอาจารย์ขออนุญาตพาไปฝาก Facebook แฟนเพจของอาจารย์นะครับอาจารย์ไม่ได้ฝาก Facebook แฟนเพจมาตั้งนานแล้วนะครับเพื่อนๆลืมกันหรือยังครับเดี๋ยวอาจารย์ก็ขออนุญาตพาไปฝากไว้หน่อยนะครับกับที่หน้า Facebook นะครับเคนโดโคตี้ที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้านะครับส่วนอีกช่องทางหนึ่งนะครับก็เป็นแฟนเพจของอาจารย์ทีเด็ดบอลหลังโกล์รายวันนะครับอาจารย์ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับหรือใครนะครับที่อยากได้คู่บอลแบบ VIP หรืออยากเข้ากลุ่ม VIP บวกของอาจารย์ก็แอดไลน์กันมาหาอาจารย์ได้เลยนะครับที่เคนโดโคตี้789ครับที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้าหรือว่าใครครับที่อยาก ร่วมสนุกทายผลให้กับอาจารย์หรือร่วมดูหน้าน้ำแบบอาจารย์แบบนี้นะครับก็แอดไลน์กันไปได้ที่ @copa789 ครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับเพียงท่านแจ้งว่าอาจารย์เคนโดแนะนำมานะครับท่านก็จะได้รับโบนัสพิเศษและสิทธิพิเศษมากมายเลยนะครับในนั้นแอดกันเข้าไปได้เลยนะครับส่วนอีกถึงช่องทางนะครับก็ VIP ของอาจารย์นะครับช่วงนี้ขอบอกเลยนะครับออกกินเต็มเกือบทุกวันเลยนะครับช่วงนี้ VIP 9กันเกือบทุกวันใครที่ยังไม่ติดตาม VIP ของอาจารย์นะครับก็รีบๆติดตามเลยนะครับช่วงนี้บอกไว้ก่อนเลยครับใครไม่ได้ติดตามถือว่าพลาดนะครับช่วงนี้อาจารย์ให้เข้าเกือบทุกวันเลยนะครับก็กดติดตามมาได้เลยนะครับที่เคนโดโคตี้789ครับ สำหรับทีเด็ดบอลวันนี้บอลสเต็ป3หลังโกล์รายวันอาจารย์ก็จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกกับศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับโซนเอเชีย1ตัวนะครับแล้วก็ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปอีก2คู่นะครับ คู่แรกนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างญี่ปุ่นพบกับออสเตรเลียนะครับเตะเวลา 17:15 น.บ้านเรานะครับก็คือ 5:15 ของบ้านเราเนี่ยครับ ครับผมก็ส่วนอีก2คู่หลังก็เป็น ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับเดี๋ยวเราไปพบกับคู่แรกกันเลยนะครับก่อนที่จะมาเจอกันในวันนี้พวกเขามีผ่านอะไรมากันบ้างนะครับเริ่มกันที่ญี่ปุ่นกับออสเตรเลียนะครับชาวบ้านญี่ปุ่นครับฟอร์ม6นัดหลังสุดของพวกเขาก็มีชนะทาจิกิสถานนะครับ4-1 ชนะเซอร์เบียครับ1-0ชนะคีร์กิสถานนะครับ5-1 แล้วก็แพ้โอมาน0-1 ชนะจีน1-0 ครับและครั้งสุดท้ายล่าสุดครับแพ้ซาอุ1-0นะครับก็เป็นการชนะ4แพ้2ครับส่วนฟอร์ม6นัดหลังสุดของออสเตรเลียนะครับก็มีชนะไทเปครับ5-1 ชนะเนปาล3-0 ชนะจอร์แดน1-0 ชนะจีน3-0 ชนะเวียดนาม1-0 และครั้งสุดท้ายล่าสุดนะครับชนะโอมานครับ3-1 ก็เป็นการชนะ6นัดรวดเลยนะครับฟอร์ม6นัดของออสเตรเลีย ส่วนสถิติของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมานะครับย้อนไปดูหน่อยครับก็เป็นออสเตรเลียนะครับ เสมอญี่ปุ่น 1-1 แล้วก็เสมอกัน 1-1 ญี่ปุ่นชนะ 3-2 ญี่ปุ่นชนะ 2-1 แล้วก็เสมอ 1-1 และครั้งสุดท้ายล่าสุดนะครับก็วันที่ 31 เดือน 8 ปี 17 นู่นเลยนะครับก็เป็นญี่ปุ่นชนะออสเตรเลียไปนะครับ2-0ครับทั้งหมด 6 ครั้งเป็นญี่ปุ่นชนะไป 3 ครั้งแล้วก็เสมอกันไป 3 ครั้งนะครับ ส่วนราคาคู่นี้นะครับออกมาเป็นอย่างไรและเราจะเลือกเชียร์ทีมไหนไปดูที่ราคากันเลยครับ เรทเปิดมาวันนี้นะครับ ให้ญี่ปุ่นนี่นะครับเป็นต่อครึ่งลูกครับครึ่งลูกลบ5นี่ครับส่วนสูงต่ำเปิดมาที่2ลูกลบ10นะครับ2ลูกลบ96ครับส่วนราคาของครึ่งแรกนะครับเปิดมาที่ญี่ปุ่นเป็นต่อเสมอควบครึ่งลบ5ครับส่วนสูงต่ำของครึ่งแรกนะครับเปิดที่ครึ่งควบลูกลบ10ครับนี่ครับ 0.5-1 นะครับก็คือครึ่งควบลูกครับ 0.05 นะครับก็คือเสมอควบครึ่งครับขออนุญาตนะครับนี่คือ45 นาทีนะครับที่อาจารย์ จะแจ้งเพื่อนๆสมาชิกไว้ทุกๆวันนะครับเพราะว่ามีสมาชิกถามอาจารย์มาทุกวันเลยครับว่าทางขวาเป็นอย่างไรและทางซ้ายเป็นอย่างไรนะครับก็ทางขวามือก็คือ45 นาทีจบปุ๊บเกียร์บินได้เสียกันเลยนะครับส่วนทางซ้ายมือ90 นาทีต้องรอจบถึงได้เสียกันนะครับส่วนน้ำดำกับน้ำแดงนะครับก็นี่ครับน้ำแดงๆเวลาเรากดปุ๊บก็คือได้เต็มอย่างเดียวแล้วก็เสียตามตัวเลขนะครับส่วนน้ำดำๆก็กดแล้วได้ตามตัวเลขแล้วก็เสียเต็มนะครับ จะได้รับทราบไปพร้อมๆกันครับราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลงก็ขอเลือกฟันธงไปที่ เลือกให้ลองออสเตรเลียไปดีกว่าครับคู่นี้อาจารย์มองนะครับจากฟอร์มของทั้งคู่นะครับ6เกมหลังสุดญี่ปุ่นพวกเขาชนะ4แพ้ไป2นะครับก็ส่วน6เกมหลังสุดของออสเตรเลียอาจารย์มองว่าพวกเขาทำค่อนข้างทำได้ดีนะครับปีนี้ออสเตรเลีย6เกมหลังสุดพวกเขาชนะ6เกมรวดเลยนะครับ ส่วนซาอุนะครับ2ครั้ง3ครั้งหลังสุดนะครับ มาญี่ปุ่นนะครับ3ครั้งหลังสุดพวกเขาแพ้ไป2ชนะไป1นะครับแพ้นัดสุดท้ายแพ้ให้กับซาอุมานะครับส่วน3ครั้งหลังสุดของออสเตรเลียก็คือชนะทั้ง3นัดรวดเลยนะครับชนะจีนชนะเวียดนามแล้วก็ชนะโอมานนะครับอาจารย์มองว่า ปีนี้ออสเตรเลียมาค่อนข้างดุดันมากครับ มาฟอร์มดีนะครับแถมนักเตะตัวใหญ่ด้วยนะครับญี่ปุ่นช่วงนี้ฟอร์มหลุดไปพอสมควรนะครับอาจารย์มองว่าอาจจะเป็นที่โค้ชทำเกมไม่ค่อยดีนะครับ วันนี้นะครับมาต่อออสเตรเลียถึงครึ่งลูกเลยครับญี่ปุ่นก็อาจารย์จึงมองว่าดูแล้วน่าลองมากครับโอกาสที่จะเสมอกันในเวลาวันนี้เป็นไปได้เยอะเลยนะครับเพราะว่าฟอร์มของออสเตรเลียค่อนข้างเหนียวแน่นครับปีนี้เล่นได้เหนียวจริงๆครับอาจารย์จึงมองว่าคู่นี้เลือกให้ลองออสเตรเลียไปดีกว่าครับโอกาสที่จะเสมอในเวลาวันนี้เป็นไปได้เยอะเลยนะครับจึงเลือกว่าให้ลองออสเตรเลียไปครับคู่นี้ ส่วนคู่ที่ 2 วันนี้นะครับข้ามไปที่ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปด้วยนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างคาซัคสถานนะครับพบกับฟินแลนด์ครับเตะเวลา 3 ทุ่มของบ้านเราเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มของทั้งคู่นะครับก่อนที่จะมาเจอกันในวันนี้เริ่มกันที่เจ้าบ้านคาซัคสถานครับพวกเขาก็มีเสมอยูเครนนะครับ1-1แพ้มาซิโดเนีย 4-0 เสมอยูเครนอีกครั้งนะครับ 2-2 แพ้ฟินแลนด์ 1-0 เสมอบอสเนีย 2-2 และครั้งสุดท้ายล่าสุดนะครับก็กลับมาแพ้บอสเนียนะครับ0-2ครับก็เป็นการเสมอ 3 แพ้ 3 นะครับส่วนฟอร์ม 6 นัดหลังสุดของฟินแลนด์ครับพวกเขาก็แพ้รัสเซียนะครับ 0-1 แพ้เบลเยียม 0-2 เสมอเวลส์ 0-0 ชนะคาซัคสถานนะครับ 1-0 ครับแพ้ฝรั่งเศส 2-0 และครั้งสุดท้ายล่าสุดครับพวกเขาแพ้ให้กับ UK นะครับ1-2 ก็เป็นการชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 4 ครับส่วนสถิติของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมานะครับย้อนไปดูมี 3 นัดก็เป็นฟินแลนด์ชนะ 2-0 ฟินแลนด์ชนะ 2-1 และครั้งสุดท้ายล่าสุดที่เจอกันครับวันที่ 4 เดือน 9 ปี 21 เป็นฟินแลนด์ชนะคาซัคสถานไปนะครับ1-0ครับเจอกัน 3 ครั้งก็เป็นฟินแลนด์ชนะไปทั้ง 3 ครั้งเลยนะครับส่วนราคาคู่นี้นะครับออกมาเป็นอย่างไรและเราจะเลือกเชียร์ทีมไหนไปดูที่ราคากันเลยครับ เรทเปิดมาวันนี้นะครับ ให้ฟินแลนด์นะครับเป็นต่อครึ่งลูกนะครับครึ่งลูกขาวครับ ครึ่งลูกขาวส่วนสูงต่ำนะครับเปิดมาที่2ลูกครับ2ลูกขาวครับส่วนราคาของครึ่งแรกนะครับเปิดมาให้ฟินแลนด์นะครับเป็นต่อ เสมอควบครึ่ง-5ครับส่วนสูงต่ำนะครับของครึ่งแรกเปิดมาที่ครึ่งควบลูกบวก10ครับก็ราคาแบบนี้นะครับน้ำแบบนี้อาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลงก็ขอเลือกฟันธงไปที่ เลือกให้ต่อฟินแลนด์ไปดีกว่าครับคู่นี้อาจารย์มองนะครับจากฟอร์มของทั้งคู่นะครับ ฟอร์ม 6 นัดหลังสุดนะครับของคาซัคสถานพวกเขาเสมอ 3 แพ้ไปถึง 3 นะครับส่วนฟอร์ม 6 นัดหลังสุดของฟินแลนด์นะครับพวกเขาชนะ1นะครับแล้วก็เสมอ 1 แพ้ไปถึง 4 ก็จริงนะครับแต่ว่านะครับ ฟอร์มของพวกเขานะครับที่เคยเจอกันมานัดแรกนะครับก็เป็นฟินแลนด์นะครับที่ชนะมาได้ก่อนนะครับ1-0อาจารย์ยังมองว่าจาก สถิติที่เคยเจอกันก็เป็นฟินแลนด์นะครับที่ทำได้ดีกว่าตลอดเลยนะครับเจอกับคาซัคสถานมา 3 ครั้งฟินแลนด์ก็ขยโยกไปได้ทั้ง 3 ครั้งเลยนะครับอาจารย์จึงมองว่าวันนี้ก็เช่นเคยครับดูแล้วไม่น่าพลาดนะครับกับ ตามชั้นบอลที่ผ่านมานะครับฟินแลนด์นี่ผ่านบอลใหญ่ๆมาเยอะเลยนะครับนี่ครับผ่านรัสเซียผ่านเบลเยียมผ่านเวลส์ผ่าน ฝรั่งเศสมาผ่านยูเครนมานะครับอาจารย์ก็ยังมองว่า วันนี้นะครับ3แต้มเต็มก็น่าจะเป็นของ ฟินแลนด์นะครับเพราะว่าเรทเปิดมาให้ฟินแลนด์เป็นต่อครึ่งลูกแบบนี้ก็ยังดูว่าวันนี้3แต้มเต็มน่าจะเป็นของฟินแลนด์ครับจึงเลือกว่าให้ต่อฟินแลนด์ไปดีกว่าครับคู่นี้ เพื่อนนะครับอย่าลืมนะครับถ้าท่านไหนนะครับที่อยากเริ่มดูหน้าน้ำไปแบบอาจารย์แบบนี้นะครับหรือร่วมสนุกทายผลไปแบบอาจารย์ก็แอดไลน์กันไปได้ที่ @copa789 นะครับที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้าเพียงแค่ทำตาม กติกานะครับแล้วก็แจ้งว่าอาจารย์เคนโดแนะนำมาท่านก็จะได้รับโบนัสพิเศษและสิทธิพิเศษมากมายเลยนะครับในนั้นแอดกันเข้าไปได้เลยนะครับหรือว่าใครนะครับที่อยากได้คู่บอลแบบ VIP หรืออยากเข้ากลุ่ม VIP บวกของอาจารย์ก็แอดไลน์กันไปได้ที่ kendokoty789 ครับที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้าเลยนะครับเพียงแค่ทำตามกติกาที่อาจารย์ให้ไว้ท่านก็จะได้เข้ากลุ่มและได้รับ VIP ของอาจารย์กันแบบฟรีๆทุกๆวันเลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยครับสำหรับคู่สุดท้ายวันนี้นะครับก็เป็นการพบกันระหว่างอังกฤษพบกับฮังการีนะครับต่อเตะดึกหน่อยครับ 1:45 ของบ้านเราครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มของทั้งคู่นะครับก่อนที่จะมาเจอกันวันนี้พวกเขามีผ่านอะไรมากันบ้างครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านอังกฤษครับฟอร์ม6นัดหลังสุดของพวกเขาก็มีชนะเดนมาร์ก2-1แพ้อิตาลี3-2 ชนะฮังการี4-0 ชนะอันดอร่า4-0 เสมอโปแลนด์ครับ1-1 และครั้งสุดท้ายล่าสุดครับก็กลับมาชนะอันดอร่าอีกทีครับ5-0ครับก็เป็นการชนะ4เสมอ1แพ้1ครับส่วนฟอร์ม6นัดหลังสุดของฮังการีครับพวกเขาก็เสมอฝรั่งเศส1-1เสมอเยอรมัน2-2 แพ้อังกฤษ0-4 แล้วก็แพ้อาร์เบเนียนะครับ1-0 ชนะอันดอร่า2-1 และครั้งสุดท้ายล่าสุดนะครับแพ้ให้กับอัลเบเนียนะครับ0-1ครับก็เป็นการชนะ1เสมอ2แพ้3นะครับส่วนสถิติของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมานะครับย้อนไปดูเป็นฮังการีชนะอังกฤษ2-1นะครับอังกฤษชนะ 2-0 อังกฤษชนะ 3-0 อังกฤษชนะ 3-1 อังกฤษชนะ 2-1 และครั้งสุดท้ายล่าสุดที่เจอกันวันที่3เดือน9ปี21ครับที่ผ่านมาก็เป็นอังกฤษ บุกไปชนะฮังการีได้4-0นะครับก็เจอกัน6ครั้งเป็นอังกฤษชนะไป5ฮังการีชนะได้1ครั้งนะครับส่วนราคาคู่นี้ออกมาเป็นอย่างไรและเราจะเลือกเชียร์ทีมไหนไปดูที่ราคากันเลยนะครับ เรทเปิดมาวันนี้ครับให้อังกฤษนะครับเป็นต่อนี่ครับ2ลูกนะครับ2ลูกขาวครับอังกฤษเป็นต่อ2ลูกขาวสูงต่ำเปิดมาที่3ลูก3ลูกลบ5นะครับส่วนราคาของครึ่งแรกนะครับเปิดมาให้อังกฤษเป็นต่อครึ่งควบลูกบวก10นะครับนี่ครับครึ่งควบลูกบวก10ส่วนสูงต่ำของครึ่งแรกเปิดมาที่ลูกควบลูกครึ่งลบ5ครับ ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลงก็ขอเลือกฟันธงไปที่ เลือกให้ต่ออังกฤษไปดีกว่าครับวันนี้อาจารย์มองนะครับจากฟอร์มของทั้งคู่ก็ล่าสุด6เกมหลังสุดก็ค่อนข้างแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับอังกฤษนะครับฟอร์ม6นัดหลังสุดพวกเขาชนะไป4เสมอ1แพ้1ส่วนฮังการีฟอร์ม6นัดหลังสุดชนะได้แค่1นะครับเสมอ2และแพ้ไปถึง3นะครับฟอร์มของพวกเขาถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับกลับเจอกันที่นัดแรกก็อังกฤษก็ขยโยกมาได้ก่อนแล้วนะครับ4-0วันนี้อาจารย์ก็มองว่าเช่นเคยครับกลับมาเตะในบ้านอังกฤษด้วยนะครับ เปิดมาที่2ลูกขาวแบบนี้จะมองว่าวันนี้ก็2เม็ดน่าจะมีนะครับต่อแล้วไปลุ้นเม็ด3เม็ด4น่าจะสบายกว่ากันเยอะนะครับจึงเลือกว่าให้ต่อไปดีกว่าครับวันนี้ดูแล้วว่าฮังการีไม่น่าจะต้านทานไหวนะครับจึงเลือกว่าให้ต่ออังกฤษไปครับคู่นี้ สรุปผลทีเด็ดบอลวันนี้บอลสเต็ป3หลังโกล์รายวันของอาจารย์นะครับก็คือให้ลองออสเตรเลียให้ต่อฟินแลนด์และให้ต่ออังกฤษไปครับ รับทรัพย์แน่นอนครับคืนนี้ส่วนท่านไหนนะครับที่อยากจะไปแยกบอลเดียวหรือว่าอยากจะไปเน้นบอลตัวเดียวนะครับอาจารย์ก็ขอเลือกไปที่ให้ต่ออังกฤษไปครับวันนี้กับราคา2ลูกขาวนะครับสูงต่ำเปิดที่2ลูกครึ่งควบ3ขาวแบบนี้นะครับอาจารย์มองว่าวันนี้อังกฤษยิงแน่นอนครับ2เม็ดคิดว่าน่าจะมีนะครับต่อแล้วรุ่นเม็ด2เม็ด3น่าจะสบายกว่ากันเยอะครับจึงเลือกว่าให้ต่ออังกฤษไปครับ รับทรัพย์แน่นอนครับคืนนี้ย้ำนะครับเพื่อนๆวันนี้คือความคิดเห็นและทัศนะส่วนตัวของอาจารย์เพื่อนๆท่านไหนมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรหรือเห็นต่างยังไงนะครับก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับที่ใต้คลิปขอแบบสุภาพสุภาพนะครับทุกท่านไม่ว่ากันครับทุกท่านครับหรือว่าท่านไหนนะครับที่อยากร่วมสนุกทายผลไปกับอาจารย์หรือร่วมดูหน้าน้ำแบบอาจารย์แบบนี้ก็แอดไลน์ไปได้ที่ @copa789 ครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับเพียงท่านแจ้งว่าอาจารย์เคนโดแนะนำมาท่านก็จะได้รับโบนัสพิเศษและสิทธิพิเศษมากมายเลยนะครับในนั้นแอดกันเข้าไปได้เลยครับหรือว่าใครที่อยากได้คู่บอลแบบ VIP หรือว่าอยากพูดคุยส่วนตัวกับอาจารย์แบบ VIP หรือเข้ากลุ่ม VIP ของอาจารย์นะครับก็แอดไลน์กันไปได้ที่ kendo koty 789 ครับเพียงท่านทำตามกติกาที่อาจารย์ให้ไว้นะครับท่านก็จะได้เข้ากลุ่มและได้รับ VIP ของอาจารย์กันแบบฟรีๆทุกๆวันครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับสำหรับทีเด็ดบอลวันนี้บอลสเต็ป3หลังโกล์รายวันผมอาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลงก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเล่นหากันแบบมีสติทุกท่านด้วยนะครับเฮงๆรวยๆทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ